ตอบรับดีมาก
ก็ดีใจค่ะที่ทุกคนชอบหนังกัน เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะมันเป็นหนังเรื่องแรกของหลาย ๆ คน ทุกคนก็ใส่ความตั้งใจแล้วก็เต็มที่กับภาพยนตร์เรื่องนี้กันมากค่ะ แล้วก็หนูด้วย ก็ลุ้นๆว่าจะมีคนมาดูไหม แต่ว่าตอนที่ไป cinema tour ค่ะ คนมาดูเยอะมากเต็มโรงเลย แล้วก็เลยรู้สึกแบบใจฟูค่ะ
อืมแจ้งเกิดตั้งแต่เรื่องแรกเลยสำหรับเราเราถือว่าประสบความสำเร็จหรือยังคะลูก
ไปการ แจ้งเกิด
เอ่อสำหรับหนูหนูคิดว่าถ้าเส้นทางนี้มันยังอีกยาวไกลมากค่ะ เราก็สามารถแบบพัฒนาตัวเองไปต่อได้แน่นอนค่ะ
อืม
มันเกินคาดกว่ากับตอนแรกที่เราเข้ามาไหม
มันเกินคาดหวังไปเยอะมากค่ะ คือหนูก็ไม่คิดว่าหนูจะมายืนอยู่ตรงนี้มาคุยกับพี่ๆนักข่าวทุกคนตรงนี้เหมือนกัน แต่ก็ดีใจค่ะ
อืม
ทุกคนน่ารัก
ตั้งตัวทันไหมฮะกับการที่แบบตอบรับกับกระแสที่มันดีมาก
กระแสชื่นชมชื่อเสียงที่มาหาเรา
เราก็ก็ก็ตามอ่านอยู่นะคะ ก็ขอบคุณแล้วก็ทุกคนขอบคุณทุกคนที่เอ็นดูค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่ะตอนนี้เป็นไงบ้างลูกแบ่งเวลายังไงบ้างเพราะว่าก็ต้องโปรโมทหนังด้วยต้อง cinema tour อะไรต่างๆเนาะช่วงนี้กับการเรียนหรืออะไรเงี้ยเป็นยังไงคะแบ่งเวลายังไงเอ่ย
ค่ะ อ่าจริงๆ ตอนนี้หนูกำลังจะจบม หก แล้วค่ะที่โรงเรียนก็ยังไม่ค่อยหนักมากแล้ว
อืม
ก็มีเอ่อ มีสอบปลายภาคแค่นั้นเองแล้วก็เรียนจบม หก แล้วค่ะ
อ่า
ๆจะเข้า
ก็ถือว่าไม่ได้ไม่ได้กดดันหรือต้องเครียดเนาะในช่วงนี้เนาะ
ใช่ค่ะ เพื่อนๆ ทุกคนก็ support กันเต็มที่
หลายๆคนก็บอกว่าแบบเราแบบเหมือนแบบใบเฟิร์นบ้างเหมือนสายป่าน
อ่
โอ้
บ้างอะไรอย่างเงี้ยเออ
า
ย
มีคนทักไหม
เออ
โครงโครงเรามามาแบบ
มีคนทักไหม
โอ
เส้นทางเดียวกั้น
เออทรงเดียวกับใบเฟิร์นเลยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่มาตรฐาน
อุ้ยจริงเหรอคะ ก็ดีใจค่ะ <laughs> หนูก็ชอบพี่เขา
อืม เออแต่หนูปกติเนาะหนูไม่เหมือนพี่เฟิร์นพี่ใบเฟิร์นเขาเนาะ
เพื่อกับ เออ
หนูมี
ค่ะ
สติสตางค์อะไรหนูดีกว่าเขา
อุ้ย
ส่วนตัวมีคนมาทักไหมหลังจากที่หนังหนัง
เออมีเพื่อน หนังฉายไปแล้ว
เข้ามาทัก
อ๋อ หนูช่วงนี้ยังทำงานอยู่ทุกวันเลยค่ะ ยังไม่ได้ไปเจอทุกคนเลยค่ะ
อืม
ยังไม่ได้เจอสังคมภายนอกค่ะ
เออแล้วอย่างเพื่อนๆหรือไป cinema tour มีคนทักเขาไหมหุ้ยหนูเหมือนพี่ใบเฟิร์นเหมือนพี่สายป่านอะไรเงี้ย
อ๋อก็ก็ก็มีบ้างค่ะ
บูมเราอะไรเงี้ย
มีบ้าง
เขินไหมคะ
มีทักผิดบ้างไหมคะ
ค่ะ
ทักผิดมีไหม
โอ้ยอันนี้ยังไม่มีค่ะ
เคยมองหน้ากระจกแล้วตัวเองแบบมีมุมไหนที่คล้ายกับดาราคนไหนอย่างนี้มีไหมคะ
อุ้ยหนูไม่เคยคิดเลยอ่ะ
อืมแต่เราก็แบบเหมือนมองพี่ก็เป็นไอดอลอยู่แล้ว
อืม ใช่ค่ะ
เออ
อ่ะล่าสุดเห็นไป
อีกเรื่องหนึ่ง
รำแก้บนหรือไปรำอะไรมาไหมฮะ
อ๋อ เป็นรำถวายค่ะ รำถวายพญาศรีสัตนคราชที่นครพนมค่ะ
เพราะอะไรทำไมเราถึงไปรำเล่าให้ฟัง
บนไว้
บนอะไรไว้ไหม
เออเหมือนว่าเราไปใช้สถานที่เขาในการถ่ายทำอะค่ะแล้วก็เป็นการไปรำถวายท่านดีกว่า
ณวันนั้นได้ขอ
อ่าไม่ได้ไม่ได้บนไว้หรือมูไว้เนาะ ไม่ได้
ค่ะ
ขอไหมเราได้ขออะไรเขาไว้หรือ
บนไว้หรือมูไว้
ก็ขอให้รายได้หนังทะลุร้อยล้านค่ะ
อ่า
แล้วได้แล้วได้บอกท่านไว้ไหมครับว่าแบบถ้าร้อยล้านแล้วจะต้องไปทำอะไรให้ท่านอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้เป็นเป็นเป็นขอพรมากกว่าค่ะ
ก่อนเดี๋ยวไม่ได้บนเนอะ
อ่าไม่ได้บนไม่ได้บน
ไม่ได้บน
ขอท่านเลย
ตอนที่รำมี moment หรือมีความรู้สึกอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ขนลุกไหมขนลุกไหมอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ย
ตัวตัวหนูอาจจะอาจจะยังไม่ขนลุกมากแต่ว่าทุกคนรอบข้างหนูคือหันมาแล้วก็ร้องไห้ค่ะ
เออ
เออเออ ส่วนส่วนตัวมีความเชื่อเรื่องนี้ไหมคะใบปอ
เชื่อค่ะหนูก็มูอยู่
เอาจริงสาย
เออ
<laughs> มูอยู่ตลอดค่ะ
มูเหมือนกันเหรอเราอะ สายมูเหมือนกันเหรอ
มูเป็นพระที่บ้านค่ะเชื่อในท่าน
อ่า อืม
พระที่บ้านคือคุณพ่อคุณแม่หรือว่าพระที่บ้าน
อ่าเป็นพระที่ทางบ้านนับถือค่ะ
อ่าปัง
แฟนๆชมว่ารำสวยมากเรามีประสบการณ์ในเรื่องของการรำมาเหรอครับ
อ๋อใช่ค่ะตอนช่วงมต้นค่ะหนูเป็นเด็กนาฏศิลป์ก็ไปประกวดอะไรประมาณนี้ของโรงเรียนเลย
แล้วถ้าเดี๋ยวรายได้มันไปถึงร้อยล้านจะต้องรำบวงสรวงใหญ่โตอีกไหมฮะต้องไปไหมไปปอว่า
อุ้ยถ้าก็ก็อาจจะมีค่ะอาจจะมี
เออ
ยังมีอีกหลายที่ที่เราต้องจะไปรำอีกไหมฮะหลังจากนี้
อุ้ยก็ต้องรอดูค่ะ
เออแล้วแอบมีมีแอบแก้บนจะต้องไปแก้บนไหมครับหรือมีบนไว้หรือเปล่าก่อนนะ
<laughs> เนี่ยค่ะหนูหนูบนกับพระที่บ้านเนี่ยแหละค่ะ <laughs> เดี๋ยวหนูก็ต้องไปแก้บน
บนไว้ว่าไงบ้างฮะ
อ่าหนูบนเรื่องให้สอบติดแล้วก็บนเรื่องหนังด้วยก็อยากให้หนังประสบผลสำเร็จ
เออ ตอนนี้สอบติดเรียบร้อยแล้วได้มหาลัยแล้ว
ใช่ค่ะตอนนี้ติดค่ะ
ได้ได้อ่านอ่าน
ที่
ค่ะ
ที่แล้วเนาะ
เป็นเฟชชี่แล้ว
ได้ได้ติดตามกระแสบ้างไหมใบปอมันมีกระแสดราม่าเล็กๆออกมานิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ค่ะ อ๋อจริงเหรอคะ
อืม
อ๋อเรื่อง
เริ่ม
พอ
โอ้
portfolio
อ๋
portfolio
โพสต์
อ
เรา
เอ่อจริงๆ port นี้หนูก็ทำเองค่ะก็ทำตามขั้นตอนทุกอย่างของระบบ ที แคส ที่ตอนในปัจจุบันเนี้ยค่ะส่วนเรื่องที่คนคิดว่าเป็น privilege ไหมคือสำหรับหนูหนูคิดว่าน่าจะเป็นคณะอ่าเป็นเป็นให้เป็นให้เป็นการตัดสินใจของคณะกรรมการดีกว่าค่ะเพราะว่าตอนที่เราไปหนูก็ยังกลัวกรรมการอยู่เลยค่ะ
แต่เราก็ยืนยันว่าเราทำตามขั้นตอนทุกอย่าง
อ่าขั้นตอนปกติใช่ไหม
ใช่ค่ะ
พออยู่ๆพออยู่
ไม่ได้ไม่ได้มีไม่ได้มีสิทธิพิเศษใดๆทั้งสิ้นใช่ไหมปอ
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะ
เจอข่าวแบบนี้เป็นไงครับความรู้สึกมันทำให้แบบว่า
บั่นทอนจิตใจเราไหม
อ๋อ <laughs> ไม่เลยค่ะเพราะว่าเหมือนว่าหนูก็รู้ว่า port อันนี้หนูทำเองแล้วหนูก็ใส่ความเป็นตัวเองลงไปใน port ที่สุด
อืมถือว่า